สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำตัวนี้นะคะเบต้ากูคิดค่ะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้น้องเจริญอาหารนะคะ ทานข้าวได้นะคะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาทานข้าวยาก ทานข้าวน้อยหงุดหงิดงอแงนะคะ ไม่ค่อยทานเลยนะคะ ผักก็ไม่ทานนะคะ ก็ทำให้คุณแม่กังวลมากๆเลย อันนี้เราก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัววิตามินผักผลไม้นะคะ ชื่อว่าเบต้ากูคิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ ช่วยได้เลยนะคะ ให้น้องรับประทานวันละ 8-10 เม็ดนะคะ ทานบ่อยๆค่ะ ทานบ่อยๆได้เลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้องอยากอาหาร เรามาดูเม็ดข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ 1 กระปุกมี 100 เม็ดค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ค่ะ เป็นรูปปลานะคะ อร่อยหอม หอมมากๆเลยนะคะ น้องๆจะชอบนะคะ ซึ่งทานง่ายๆมากเลยสำหรับน้องที่ตั้งแต่ 1 ขวบปีขึ้นไปก็สามารถทานได้แล้ว ถ้าวันนี้น้องไม่ทานข้าว ก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้ เรามีแนะนำควบคู่ไปกับน้ำมันปลานะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้บำรุงสมองด้วยน้ำมันปลา แล้วก็ช่วยเสริมผักผลไม้ด้วยไฟโตคิดนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คู่นี้เลยนะคะ ทานแล้วก็จะทานข้าวเก่งขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ 380 ค่ะ ชุดนี้ค่ะ